อยากมันอะแต่จะไม่ยอมมัน
มันทำหน้าพังมากๆ
ยิ่งซับยิ่งมันรับไม่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแป้งใน Club มัน เดย์ กันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอนนี้ป้องได้รับคำถามมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ เรื่องของครีมกันแดดแหมอากาศร้อนแดดแรงเบอร์นี้นะคะ ถ้าไม่ปกป้องผิวก็คงไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ ปัญหาความมันบนผิวหน้าของเรานะคะ เรียกว่าเป็นปัญหาหลักเลยนะคะ ที่สาวไทยแทบทุกคนจะต้องเจอนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ความร้อนจากแสงแดดนะคะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำขึ้นได้อีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะป้องจะมาแนะนำวิธีการเลือกครีมกันแดดนะคะ ให้เหมาะกับสภาพอากาศร้อนอย่างบ้านเราค่ะ แน่นอนนะคะว่าในท้องตลาดเนี่ยโอ้โหครีมกันแดดมีให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมกันแดดที่แบบเนื้อบางเบา ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สูงๆ ครีมกันแดดที่แบบโอ้โหเนื้อซึมไวนะคะ ใส่แอลกอฮอล์เยอะนะคะ คือมันควบคุมความมันได้ดีนะ แต่ว่าบางทีอะคุมความมันเกินไปจนแบบหน้าเราแห้งก็เกิดความไม่สมดุลในผิวขึ้นมานะคะ และพอผิวหน้าของเราแห้งนะคะ ตามกลไกของร่างกายของเรานะคะ ก็จะผลิตน้ำมันออกมาค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผิวหน้าข้างในของเราแห้งๆนะ แต่ว่าทำไมผิวชั้นบนของเรามันถูกเคลือบด้วยน้ำมันนะคะ ก็จะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยไม่สมดุลค่ะ วันนี้นะคะต้องมีทางออกให้กับเพื่อนๆค่ะ นี่เลย NIVEASUN Oilcontrol Serum เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกฝาเขียวตัวนี้เลยค่ะ เนื้อเนี่ยจะเป็นแบบเซรั่มบางเบานะคะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของ L-carnitine ที่จะช่วยลดแล้วก็ควบคุมความมันได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมง และเจ้า L-carnitine ตัวนี้นะคะ จะมีคุณสมบัติในการลดความมันในรูขุมขนของเราค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ความมันบนผิวหน้าของเราก็จะลดลงได้อีกด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะ ตัวนี้เราสามารถใช้เป็น makeupbase ได้ด้วยสะดวกมากๆเลยค่ะ เอาล่ะ เราไปทดสอบกันเลยดีกว่า เราจะหยดครีมลงบนกระดาษทดสอบ โดยฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็น NIVEASUN Oilcontrol Serum และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นครีมกันแดดทั่วไป เราจะนำไปตากแดดแล้วก็ทิ้งไว้ หก ชั่วโมงค่ะ จะเห็นได้ว่าฝั่งครีมกันแดดทั่วไปนั้นจะค่อยๆละลายเป็นน้ำมันหลังจากที่เวลาผ่านไป แต่ครีมกันแดดของ NIVEASUN แทบจะไม่มีความมันออกมาจากตัวครีมเลยค่ะแต่ NIVEASUN Oilcontrol Serum ตัวนี้นะคะ จะทำให้ปัญหาที่เพื่อนๆเคยเจอมานะคะ หายไปเลยค่ะ เพราะนอกเหนือจากที่จะควบคุมความมันได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมงแล้วนะคะ ยังสามารถปรับสภาพความมันบนผิวหน้าของเราได้อย่างเหมาะสมได้อีกด้วยค่ะ และยังมีประสิทธิภาพในการปกป้องผิวของเรานะคะ จากรังสี ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญนะคะ ของผิวคล้ำเสียนะคะ และยังได้รับรางวัลครีมกันแดดที่ดีที่สุดจากนิตยสาร Clio อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นครีมกันแดดที่เหมาะกับสภาพอากาศของเมืองไทยนะคะ แล้วก็ยังเหมาะกับสภาพผิวของคนไทยอีกด้วยค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วนะคะ สาวไทยทุกคนนะคะ ก็คงหมดปัญหาหัวใจเกี่ยวกับความมันกันแล้วนะคะ เอาเป็นว่าอย่าลืมมาติดตาม Club มัน เดย์ ของเรานะคะ ว่าจะมีเคล็ดลับอะไรมาบอกสาวๆ ในการบอกเลิกกับความมันกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย